โอเคนะครับ มาเจอกันกับ Resident Evil ภาคของ
This pandemic has spread faster than any disease in modern history.
เจจิลวาเลนไทน์นะ ครับ นี่ครับทหารเข้ามายึดเมืองนะครับผม มีโรคระบาดนะครับ ผีชีวะนะครับ ไอ้ยา ต้องบอกก่อนนะครับว่า อาร์ อี สอง เนี่ยผมเล่นไม่จบ เพราะว่ามันน่ากลัวเกินนะครับ แต่ว่า อาร์ อี สาม เนี่ยผมชอบเพราะมันแนวแอคชั่น โอ้ ตอนนี้เนี่ยทั้งเมืองกำลังอยู่ในระหว่างการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ
Officials can't say.
นักข่าวไม่บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น มีโลโก้ร่มแดง Umbrella นะครับ
Commitment, honesty, integrity, these are the core values that create the foundation for Umbrella.
นี่นะครับ เราเนี่ยจะดูแลประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียมนะครับแหม ทำให้นึกถึง บริษัทวัคซีนชื่อดังเลยนะครับ ไอ้ยาวิจัยเชื้อไวรัสนี่หว่า มาแล้วนะครับ ดี เอ็น เอ ตัดต่อ ฉีดเข้าไปนะครับแน่ วัคซีนนี้ป้องกันโควิดได้อะไม่ใช่
It's this foundation that will continue to build a brighter future for all of
เราจะสร้างอนาคตที่ดี กว่าแม่งคำนี้เนี่ย มีทุกบริษัทยานะครับบอกอะ มีจะมีจะมีบริษัทยาไหนบอกว่าเราจะมีอนาคตที่แย่ลงไหมครับ ไม่มี แม่งกวนตีนแล้ว <laughs> แหมผ่าตัดโครงการเนมิซิสนะ แม่งเอ้ย ใครฉีดแล้วจะเนื้อเน่าแบบนี้นะครับ Resident Evil ทรี นะ มาแล้วนะครับ เปิดตัวมาด้วยฉากขึ้นฮอนะครับ แม่ เฮลิคอปเตอร์นะ ยู ซี นี่คือ Umbrella Corporation ลงนี่มีเนมิซิสแน่นอนนะครับ แหมตาลุงเนมิซิสโดนหลับแล้วนะ แหม ลุงเนมิซิสเนี่ยหลับไม่นานก็ตื่นนะครับ แต่ลุงบางคนเนี่ยอยู่ ยี่สิบ ปีก็ยังตื่นได้อยู่ สุดยอด แหมนะครับจิลวาเลนไทน์นะนางเอกของเรานะฮะ นางเอกที่หลายคนหมายปองนะฮะ ผมเชื่อว่าผู้ชายหลายคนเนี่ย search ชื่อนี้บน Pornhub บ่อยนะ <laughs> จิลวาเลนไทน์ Pornhub จริงนะครับ ตอนนั้นเนี่ยแม่งมีข่าวฮือฮาเลยบอกว่าแบบการค้นหา Final Fantasy กับ Resident เนี่ยแม่งติดอันดับ Pornhub แม่งตลกว่ะ อย่าว่าเลยครับ ผมก็หาเหมือนกัน นี่นะครับ ตื่นมาเห็นโคมไฟนะครับ เออเฮือนาฬิกาปลุกนะฮะ แม่ หน่วยสตาร์ของเรานี่สุดยอดนะครับ ฝนตกซะด้วยนะครับ แม่งทุกเรื่องต้องฝนตกนะครับ ถ้าเป็นหนังสยองขวัญ เอ้ย เกมสยองขวัญต้องฝนตกนะครับ เราจะเบาเสียงยังไงวะ costume นะฮะ โอเค ผมเปลี่ยน costume ของจิลเป็นแบบฉบับแบบเซ็กซี่หน่อยนะฮะ โอเค เราอยู่ในห้องเจ๊จิลวาเลนไทน์นะครับ Original Colors นะฮะ โอเค มาที่โต๊ะทำงานนะครับ Home บ้าน Raccoon City นะครับ แผนผังเมือง Raccoon City โอเค กราฟิกทำมาใช้ได้เลยนะครับ สวยเลย เปิด เปิดห้องน้ำดีกว่า ไอ้ยะ นี่ครับ เปิดประตูห้องน้ำ โอเคนะครับ ปิดก๊อกน้ำนะครับ แหม สวยโดยไม่ต้องแต่งหน้านะครับ ต้องเจ๊จิววาเลนไทน์ <laughs> อ้าว เลือดไหลสัตว์เลย ตายละ มึงติดเชื้อซอมบี้หรือเปล่าเนี่ย ไม่เนาะเฮ้อ แม่ง game over นะครับ ตายกลายเป็นว่าจิวเป็นซอมบี้ game over เดี๋ยวมีคาร์ลอสผมมายิงนะ เจ๊แม่งกลัว เจ๊เสพกัญชาหรือเปล่าเนี่ย แม่งมือเน่าแล้ว ใจเย็นเจ๊ เนื้อหมูแพงอยู่ เนื้อยังไม่เน่า อืม เจ๊หลอนแล้ว กูว่าฝันชัวร์ แม่ง เจ๊กำลังกลายเป็นซอมบี้นะครับ ขนาดกลายเป็นซอมบี้ยังยังเซ็กซี่คิดดูดิ ถือปืนมาแล้วนะครับ ฉันจะไม่ยอมกลายเป็นพวกมัน ตุ้มเรียบร้อย โอเค จบเกมนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ โอเค มาแล้วนะครับ ให้ตายสิ กูว่าแล้วฝันไป
Gets worse every night.
แม่งฝันร้ายลงทุกคืนเลยเนี่ย ดู สิ
Three more days, then I can kiss this town goodbye.
อืม อยากจะออกจากเมืองนี้จะแย่อยู่แล้ว โอ้แม่งที่นอน เจ๊ เจ๊ไม่คิดจะจัดที่นอนเลยเหรอเนี่ย ให้ตายสิ อย่าว่าแต่เจ๊เลยผมก็เหมือนกัน อืม อย่างนี้เราอยู่ด้วยกันได้นะจิว <laughs> เปิดประตู อย่างว่านะครับ ชีวิตตำรวจไม่ไม่มีเวลามาเก็บของหรอกเนาะ โอเค เปิดสวิตช์ไฟก่อน แตะ ไอ้ยะ นี่นะครับ ปิดน้ำ โอเค ไอ้ยะ สวยว่ะ มีเบอร์ไหมเนี่ย นี่นะครับ เจรูปหน้าตัวเอง โอ้โห ขนาดในเกมยังสวยขนาดนี้เลย ต้องบอกก่อนว่าแคปคอมออกแบบหน้ามาได้ดีมากนะครับ เนี่ย ปิดน้ำ ปิดก๊อกน้ำ เออ เปิดน้ำทิ้งไว้ทำไมวะ เนี่ย เดินมาแล้วนะครับ เอ่อ ยี่สิบแปด กันยายนที่แรคคูนซิตี้นะ โอเค เจ๊จิวเป็นตำรวจ
Who could that be?
ใครโทรมาวะ อ่า มาแล้ว ใครโทรมานะครับ อืม ตะนะ มีเสียงโทรมา รับสายหน่อย
Hello?
สวัสดี จิว
Are, are you okay?
สบายดี ไหม
Brad, is that you?
แบรดนั่นเธอเหรอ
Listen, you gotta get out of there.
ต้องออกจากที่เนี่ยนะ
What are you talking about?
พูดเรื่องอะไรวะ
I don't have time to explain.
ไม่มี เวลาแล้ว
You gotta get out of there right now!
ต้องออกจากที่นั่นเดี๋ยวนี้
All right, let me grab my...
โอเค ขอเอาโทรศัพท์ก่อน บุกมาแล้วนะครับ แฮ่เฮียเดเมซิสมานะครับ ความจริงเนเมซิสอยากจะเคาะประตูนะครับ แต่ว่าไม่ใช่สไตล์เนเมซิสนะ เขาแค่อยากจะมาทำความรู้จักกับจิวเฉยๆ นี่ อือนี่แน่ ฉันไม่ให้เบอร์แกหรอกเนเมซิส เนเมซิสบอกว่าใจเย็นจิว ฉันขอเบอร์หน่อย มาให้เบอร์ขอเฟซก็ได้นะ เอื้อ ขอเบอร์หน่อยจิว จิวไม่ให้นะ จิวเขิน เอ้า หลบนะ วิ่งไปเร็ว แม่เจ๊ใจดำจัง คนคนแค่จะมาขอเฟซเนี่ย อ้าว นั่นไง
What the hell is that thing?
หนีเร็ว มันจะมาขอเฟซฉัน แม่งเอ้ย นี่นะครับ มีแต่คน นี่นะครับ จิวขอเบอร์หน่อย เนเมซิสบอกนะครับ ไม่ได้ตั้งใจนะ แค่กะแรงไม่ถูก เอ้ย ไม่เอา ฉัน ฉันไม่ได้ เฟซบุ๊ก แล้ว ฉันเล่น ทวิตเตอร์ ฉันต้องออกไปจากที่นี่ ฉันไม่เล่น เฟซบุ๊ก หรอกแหม โคตรมั่วเลย กูพากอะไรของกูเนี่ย
What the hell?
อะไรวะเนี่ย โอ้โห แม่งกราฟิกสวยว่ะ แม่ง เกาะบันไดเลย
No way.
ไม่ ไม่ ไม่มีทาง ไปเร็ว เจ๊จิวบาดเจ็บนะครับ ไอ้เหี้ยมาแล้วนะครับ เนเมซิสบอก มึงจะให้เบอร์กูดีๆหรือเปล่า นี่แน่ เนี่ย โอ้โหมาแล้วนะครับถ้าไม่ให้เบอร์เนี่ยก็จะล้วงตับนะจิวแลกอัน เอ้ยไม่นะอย่า ไอ้เหี้ยเจจิวก็อือหือ แม่เจจิวนี่เนื้อหอมนะครับเนมิซิสอยากจะขอเบอร์เลยเนี่ย โอเควิ่งเร็ววิ่งเร็ว ใกล้จะถึงทางออกแล้ว exit นะ exit เอื้อปิว เจให้เบอร์เขาก็จบแล้ว บอกว่าไปบอกว่าเป็นนัดกินเนื้อมนุษย์วันหลังก็ได้ โอเคไปเร็วขึ้นบันได โอเคเออเฮือ อะไรวะกำลังจะได้ขึ้นบันไดเอ้า จิวขอเบอร์หน่อยเฟซก็ได้นะฮะ เนมิซิสเขาอ่อนหวานได้เป็นนะครับนี่แน่ ความจริงแค่อยากจะลูบผมนะครับแต่ว่าต่อยแรงไปหน่อยทะลุพื้นเลย ว่าไงล่ะจิวจะเดทกับกูไหม นี่นะครับ แม่งให้อารมณ์ตามตื้อเหมือนตอนอยู่มัธยมเลย มากินข้าวฉันไหม เค เอฟ ซี ก็ได้ ไม่เอา เค เอฟ ซี ก็เอาชาบู แหมเจ๊จิวปฏิเสธนะวิ่งหนีอย่างเดียวกูไม่เดทกับมึงอ่ะ เรียบร้อยนะครับปิดประตู แน่โอกาสที่เนมิซิสจะได้จีบจิวก็หมดไปแล้วนะครับ <laughs> เฮียแม่งพากอะไรของกูเนี่ย อันนี้เป็นการพากที่ไม่มีสาระนะครับอย่าใส่ใจนะ What the fuck เจ๊จิวต้องอุทานว่า What the fuck นะ
Jill? Over here!
จิวทางนี้
Brad!
แบรด
You okay?
โอเค ไหม
What was that thing?
คืออะไรล่ะ
Damned if I know. But right now it's got a hard on for the only two stars left in town.
ไม่รู้หรอก แต่มีคนตามล่าหน่วยสตา ร์เนี่ย
You and me.
มึงกับกูนั่นแหละ
I'm not sticking around.
จะไม่อยู่ที่นี่หรอก
Just look around you. The longer we wait,
มองดูรอบตัวเธอสิ
the more screwed we are.
มีแต่คนอยากขอเบอร์เธอทั้งนั้นเลยเนี่ยวุ่นวายทั้งเมืองเลยเจ๊สวยเกินไปแล้ว <laughs>
How did this all happen so fast?
มันเกิดขึ้นอะไรได้ยังไงเนี่ย
One fucked up thing always leads to another.
ไม่รู้มีแต่คนอยาก ขอเบอร์มึงอะจิว
It's like Arklay on steroids.
อืม เยี่ยแม่งลงหนังนะครับ ไดแอสเตอร์ เฮ้ยแต่ชอบภาคนี้เนาะมันผมว่าทำออกมาได้สวยงามนะ โอเคไปเร็ว run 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 shift นะ run ไป
I gotta be dreaming. How could this guy be infected?
อาร์ อีสาม เนี่ยจะต่างจาก อาร์ อี สอง ตรงที่ว่า อาร์ อี สาม จะเน้นความเป็นแอคชั่นนะครับซึ่งผมชอบเพราะว่าผมชอบเล่น Resident Evil สี่ นะแต่ผมไม่ชอบเล่น Resident Evil สอง เพราะมันน่ากลัวเกินนะชอบแนวแอคชั่น ตื่นมาแล้วเออ
There's so many.
มีคนมาขอเบอร์ฉันเยอะเลย จิวขอเบอร์หน่อยจิว Facebook ก็ได้นะถ้าไม่ได้ก็ขอไลน์นะ ไปเร็วไปเร็ว go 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 ไม่ได้เธอจะมาขอเบอร์เพื่อนกูไม่ได้ ไม่อย่า ไปเร็ว go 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 อ๋อเรียบร้อยนะครับผลจากการไม่ยอมให้เบอร์ง่ายๆนะเรียบร้อยเพื่อนโดนทำร้ายเลย
Don't think about it.
อย่าคิดกับมันเลยนะ โดนกัดแล้วต้องกลายร่างแน่นอน
How this ends.
No!
จิลเดี๋ยวก็รู้นี่มันจบยังไง
Are we still a team?
Always!
ไปเร็ว
Do me a favor.
อ๋อแบรดเสียสละเรานะครับ
Go!
โอเคเลิกพากย์ไร้สาระแล้วเราจะพากย์แบบสมจริงกันนะ อืม จิลก็วิ่งไปนะครับ
I'm sorry, Brad.
ขอโทษนะแบรดตายแทนกูด้วยอ้าว ไอ้ย่าปืนกล็อกหรือเปล่าเนี่ย
Sorry.
แม่งตำรวจแม่งเน่าเลยนะครับสงสัยนั่งชักว่าวรอจิว แม่งสภาพนี่คือแบบเออไม่ไหวแล้วเงี้ย <laughs> เออ มาละไอ้เหี้ยเดินโซซัสโดเซมาละยิงได้ไหมเนี่ย ปุ้มเรียบร้อยวิ่งดีกว่าไม่ยิงไม่ยิงครับไม่รู้จะยิงไปทำไม มีมีดไหมไม่มี อ้าว มันมาไหมมาตามมาวะไอ้เหี้ย มีสูตรปืนไหมเนี่ยยิงแบบ infinity ได้ไหม มาละเออไม่ได้ไม่ได้จะยิงไม่ได้นะครับ เกมนี้เราต้องไม่ยิงซีซัวนะ ไปที่เอ่อหลังคานะครับหลังคาโรงรถ
Garage.
ไปเร็วลานจอดรถลานจอดรถ เนี่ยเจอคุณลุงแล้วนะครับ
Sir, are you alright?
ซื้อหนูไหมพันห้าอ่าไม่ใช่ ออกไปเนอะอย่าเข้ามาใกล้ แหม
Hey, come on. There's a helicopter waiting to take you to safety.
เจ๊ลุงนี่ ใจแข็งนะเนี่ยปฏิเสธจิวปฏิเสธเจ้าแม่แห่งความเซ็กซี่ได้ยังไง
The parking garage isn't far.
จิวพยายาม จะแบบ
I can take
บอกให้ลุงว่าไปไปด้วยกันเถอะเพราะที่นี่ไม่ปลอดภัยนะครับแต่ลุงก็มัวแต่ห่วงของไงประมาณเนี้ยเนาะ เรียบร้อยลุงบอกกูจะชัก ว่าวอยู่คนเดียวอย่ามายุ่งกับ
Sir, what's your name?
กู
I can't just leave you behind.
ถ้าไม่ให้เบอร์กูกูกูชักว่าวอ่า
And yeah, right.
อืม
You just want to steal my safe house.
ลุงแม่งห่วงของนะครับกลัวใครจะมาขโมยก็
Missy?
ก็แล้วแต่ลุงเถอะไม่สนใจอะนะครับยุคนี้ตัวใครตัวมันนะครับ โอ้โหแม่ง อันนี้แม่งก็ วงล็อกนะครับเกาะเกาะรั้วติดสนามเลยเชียร์จิวนะเฮ้ยแม่งแฟนพันธุ์แท้อันนี้แฟนพันธุ์แท้ละ ขอสูดกลิ่นจิวหน่อยอย่างเงี้ย แหมยามนะครับยามบอกเฮ้ยจิวเดทกับฉันไหมจิวจะพาไปกิน เค เอฟ ซี นะ แหมแฟนพันธุ์แท้จิวเพียบเลยนะครับซอมบี้ทั้งเมืองอยากจะได้เบอร์ของเธอนะ เกมนี้ไม่มีอะไรมาก เออจิวเดทกับกูไหมชิตขี้ไปขี้ซะเอ้ยมันเข้ามาแล้วไอ้เชี่ยแม่งเฮ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วเออขอเบอร์หน่อย ขอจับขาหน่อยก็ได้เร็วไปแล้วไปแล้วเข้าไปดิ เออไอ้เหี้ยแม่งมาแล้วจะแดกกูจนได้ ไปซะ นี่นะครับ ปฏิเสธด้วย ปฏิเสธด้วยคำพูดแทงใจรับไม่ได้นะครับต้องใช้ตีน อืม เจ็บท้องนะครับเจ็บท้อง โอเค เฮลิคอปเตอร์มาแล้วนะครับ นี่นะครับจิวเป็นคนดังนะครับจะมีเฮลิคอปเตอร์มาทำข่าวของเธอแค่นั้นเองนะครับ ขอถ่ายรูปหน่อยนะแหม จิวนี่เป็นคนดังนะครับมีเฮลิคอปเตอร์ปาปารัสซี่มาถึงที่ ระเบิดแล้วเรียบร้อยนะครับ แฟนพันธุ์แท้เนมิซิส มาแล้วนะครับเนมิซิส เนมิซิสเป็นเพื่อนเรียนสมัยเก่าของจิวนะครับจะบอกว่า จิวขอเบอร์หน่อยจิวอย่าเพิ่งไปอย่างเงี้ยนี่นะครับจิวก็พยายามอ่ะ space แหมจิวก็บอกว่าฉันมีแฟนแล้วฉันไม่คบกับเธอเนมิซิส เธออ้วนเกินไป
Start, damn it!
ไปเร็วสตาร์ทติดเร็ว นี่นะฮะเนมิซิสแค่ตามจีบจิวนะครับไม่มีอะไร
It's my turn, bitch!
ไปแล้วอ่านะครับ เนมิซิสก็บอกว่าใจเย็นๆจิว มากินข้าวกับฉันก่อน ไม่ต้องให้เบอร์ก็ได้นะฮะเนมิซิสจะบอกอย่างนี้นะ แต่เนมิซิสเขาแรงเยอะไง เอื้อเรียบร้อยนะครับทำไมต้องทำกันอย่างนี้ด้วยอ่าเรียบร้อย ความจริงเนมิซิสแค่ชวนจิวไปกินข้าวนะครับ ไม่ได้มีเจตนาอะไรร้ายแรง แต่อย่างใด เอื้อ เนี่ยนะ สำลักเลยนะครับเนมิซิสบอกว่า ถ้าไม่ให้เบอร์ก็ขอเฟซก็ได้นะจิวแน่ เรียบร้อย จิวคลานนะครับคลานอ้าว นั่นไงระเบิดนะครับ แม่งฉากนี้กูว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Terminator ชัวร์ เพลงแม่งใช่เลยเนี่ยแต่แดงแต่งแต่แดง แต่เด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 
Hey! Fuck face!
เฮ้ยไปซะ นี่เรียบร้อย นี่นะครับมีพลุไฟนะมีคนเชียร์จิวเพียบเลยนะ ไอ้ย่าคาร์ลอส ตุ้มนี่คาร์ลอสบอกว่า จิวต้องเป็นเมียกู
Hey, easy, lady. I got you.
เฮ้ยใจเย็นนะ
Who are you?
จะช่วยนะแต่
What are you
ต้องให้เฟสสัญญาเป้า
Name's Carlos, and I'm saving you.
ชื่อคาร์ลอ สนะ
Come on, let's get you someplace safe.
คาร์ลอส คาร์ลอสเก้าหนึ่งหนึ่ง add มาเลยเนี่ย เนมิซิสบอกว่าเออกูเหนื่อย อืมโดยรวมก็โอเคนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบเกมที่น่ากลัวเกินไปเนี่ยผมว่าโอเค
I think we're in the clear.
แต่ว่าเราเคลียร์แล้ว นะ
Hope so.
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
We've been bringing survivors here.
เราพาผู้รอด ชีวิตมาที่นี่ที่ไหนล่ะ
Here where?
My guys have converted some subway cars into a shelter.
คน ของฉันเนี่ยเปลี่ยนสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินให้เป็นที่หลบภัย
It's safe.
ปลอดภัยนะ ขอเฟซก่อน
I'm fine.
อืมไม่ให้ใจเย็น
Personal space. Okay, I get it.
ถ้าอยากจับต้องจ่ายมาสอง พัน
Let's go.
<laughs> พี่จิวเล่น ตัวว่ะ
Oh, come on.
ชอบชอบชอบ
Who's the dipshit that closed this?
ใครปิดประตูนี้วะ
Sorry, we're gonna have to go around.
แม่งกระสุนแค่สองนัดแม่งเจริญพร
Hey, what do you know about that monster?
เฮ้ยแม่งปืนเอ็ ม สี่ หรือเปล่าเนี่ย
Nothing. I've never seen anything like it.
อืมไม่เคยเจออะไรแบบนั้นเลย
But it's no zombie. It knows what it wants and won't stop till it gets it.
แต่มันไม่ใช่ซอมบี้หรอก
Don't you like that in a man?
เป็นอะไรที่น่ากลัวกว่านั้น ทำไมชอบเหรอ
No thanks. He's all yours.
อืมเนมิซิสตามจีบจิวนะ
Listen, I promise you're in good hands. I'm with the Umbrella Biohazard Countermeasure Service.
คาร์ลอส ก็คือหน่วยต่อต้านอาวุธ
U B C S for short.
Are you kidding me?
ชีวภาพนะครับ
Are you fucking kidding me?
เป็น ยู บี ซี เอส
You guys are the ones who caused all of this.
จิวก็ บอกว่าเพราะพวกมึงนั่นแหละ
Whoa, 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 whoa. What are you talking about?
ใจเย็นๆจิว
You don't have to trust me, but I'm going to the shelter. You coming?
โอเค
Come on, it's this way.
ไปเร็วทางนี้ ไดโนไบ ไม่ใช่ Dino Crisis เหรอ โอเค go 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 ขึ้นรถไฟก่อนนะครับ อันนี้แม่งขึ้นรถไฟปุ๊บเป็น Metro Exodus ทะลุ มิติ
Hey, Captain.
ไงผู้กอง
This fine young lady could use our help.
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยคงช่วยเราได้นะ ไอ้ยะ ลุงบิล Left four Dead หรือเปล่าวะเฮีย
Carlos,
<laughs> เกมนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากหลายเกมนะครับ
you didn't even think to ask fine young lady her name?
ฉาก ฉากไฟแม่งก็ Terminator ลุงบิล Left four Dead อีก
She is an elite operative of R P D, Special Tactics and Rescue Service.
จิลเนี่ย คือ ดาวของหน่วยสตาร์แหม ถึงว่ามีแต่คนขอเบอร์
Her name is something Valentine.
ชื่อวาเลนไทน์เทพเจ้าแห่งความรักนั่นเอง
It's Jill.
ชื่อจิลธรรมดาก็พอค่ะ
Nice to meet you,
ยินดีที่รู้จักนะจิล
Jill. I am U B C S Platoon Leader Mikhail Victor.
ฉันชื่อมิคาอิลเวกเตอร์นะครับ ดี ไม่ใช่มิคาอิลคาลาชินิ
My team was sent here to rescue civilians.
คอฟคนออกแบบ เอ เค โดนกัดหรือเปล่าเนี่ย
How's that going for you?
The city is completely cut off,
เมืองนี้เนี่ย
isolated.
โดนตัดออกแล้ว
Most of the hundred thousand civilians will wind up dead.
คนหลายคนเนี่ยกลายเป็นซอมบี้หมดแล้ว
Uh, correction, undead.
อืม undead นะ undead ยังไม่ตายนั่นเอง undead คือไม่
My platoon has suffered serious losses.
ตาย คนของฉันเนี่ย
Just keeping them alive is more than I can manage.
สูญเสีย อย่างหนักนะนี่
Well, you can thank your corporate overlords for that.
ทหารรับจ้าง
Yes. Well, we are doing all we can. If we can get this subway train moving,
ถ้าเรา ทำให้รถไฟฟ้า เอ้ย รถใต้ดินเนี่ย เคลื่อนที่ได้
we can evacuate some survivors.
เราจะอพยพพลเรือนได้
But we need help.
เราต้องการความช่วยเหลือ
My men cannot do this alone.
คนของฉันเนี่ยทำสิ่งนี้คนเดียวไม่ได้หรอก ต้องการความช่วยเหลือจากเธอ ได้ไหมจิว
All right.
ได้สิ
I'm in.
เอาด้วย ไอ้ ยาแอมอิน
But I am on their side, not yours.
Oh, hey. It's cool. We all want the same thing.
เราอยากรอดชีวิตเหมือนกัน
Thank you, Jill.
ขอบคุณนะจิล
All right, Super Cop. Here you go.
โอเค
We can use this to stay in contact.
ติดต่อกันละ
I know what a radio is.
ฉันรู้ว่าวิดีโอคืออะไร
Okay, first things first.
โอเค Get above the ground นะครับไปข้างบน
We need to get you geared up. Head up to street level.
ก็ต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่ใช่คนที่เล่นเกมนี้เก่งนะ
You'll find supplies there.
เพราะฉะนั้น ถ้าเจอ puzzle อะไรเนี่ยผมอาจจะแก้ไม่ได้ทันที
All right.
แล้วก็นั่นแหละ แต่ผมชอบเนื้อเรื่องเฉยๆ แต่ผมจะไม่ไปเล่นภาคสองนะ ภาคสองมันน่ากลัวเกินไปนะ อืม ความจริง Resident Evil ข้อเสียก็คือสำหรับคนที่ไม่ใช่แฟนเกมอ่ะ คือความจริงผมดูมาตั้งแต่ พี เอส หนึ่ง นะ แต่ว่าถ้าคนที่ไม่ใช่แฟนเกมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เขาจะไม่ชอบแนว puzzle ของมัน เพราะว่าต้องวิ่งย้อนไปย้อนมานะครับ โอเค มันบอกให้เราขึ้นไปข้างบนใช่ไหมอ้าว ทางไหนอ่ะ above the ground เอ้า ก็ปิดหมดแล้วนี่ อ๋อ ไปทางอื่นใช่ไหม above the ground ทางนู้นหรือเปล่าวะ
Shit, Captain. They really took a chunk out of you.
โอเค
Nothing that I will miss.
ขอกระสุนได้ไหม เหลือสองนัดเอง เวรกรรมจริงๆ เฮ้ย ถ้าทำเป็นเกมแบบ co-op ได้นี่ผมว่ามันเลยเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ แท็บลอยนะฮะ ไม่อ่านเสียเวลานะครับ แท็บลอยร้านขายพวกนิตยสาร อืม
Jill? It's me again. You topside yet?
Working on it.
ไปเร็ว
So what's the plan?
แผนว่าไง
The old tanks got me clearing the tracks. You mind getting the subway infrastructure back online?
อืม เราต้องไปทำให้รถไฟฟ้าใต้ดิน
And how do I do that?
เนี่ยเคลื่อนที่ได้นะครับ
Let's start by restoring power.
หลักๆไม่มีอะไรมาก
I'll navigate you to the substation once you hit the main road.
ถ้าใครที่เล่น Resident Evil แล้วเนี่ย ลองปรับเป็น เสียงญี่ปุ่นก็ได้
Copy that.
นะ
Let's do this fast.
โอเคนะครับ เปิดดูซิว่ามีอะไรให้เราเก็บ เฮ้ย มี M มี เอ็ม โฟร์ ด้วย เอาดิ เอาเลย เอาก็จะเอา เอ็ม โฟร์ อ่ะ เฮ้ย อืม แล้วจะหยิบไปยังไงอ่ะ use อ่า use exam combine ได้ไหม ไม่ได้อีก เอ้า ก็ ก็จะเก็บอ่ะ เฮ้ย ก็ ก็จะเอาอ่ะ เฮ้ย ก็ confirm เนี่ย ทำไมอ่ะ confirm ไม่ได้เหรอ เอ้า แล้วหยิบ แล้วหยิบยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะ ขอหยิบปืนก่อนนะ ผมว่ามันแปลกๆแล้วแหละ อ๋อ ช่องเก็บของเต็มเหรอ ถ้าเอานี้ได้ไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ผมว่ามีอะไรผิดปกติกับห้องเก็บของละ อ๋อ เลื่อนได้ โอเค แล้วเราใช้ปืนอย่างนั้นยังไงอ่ะ เอ้า มีปืนแต่ใช้ไม่ได้ คือไงวะ Equip อ่า อ๋อ ต้อง Equip ก่อน เออ โอเค เราใช้ เอ็ม โฟร์ ก่อน ไอ้นี่ เอ็ม โฟร์ ป่ะเนี่ย เอ็ม โฟร์ ป่ะวะ ไม่รู้อะ ช่างมันเถอะ เพราะว่าปืนพกเหลือสองนัดนะครับ อันนี้เป็นที่เซฟ อันนี้คืออะไร เอ่อ คืออะไรอะ <laughs> อะไร ใช้ กุญแจหรือเปล่าเนี่ย
It almost looks like I could get this working if I plug in the right whatever it is.
อ๋อ ต้องหาอะไรมาเสียบเหรอ อืม ต้อง ต้องมีตัวอะไรมาเสียบปลั๊กนะฮะ โอเค เซฟก่อน ก็เซฟก่อน อ่ะ ยู บี ซี เอส Herbfield Manual นะครับ โอเค ตัด part ก่อนนะครับ